ครับสายแรกครับเป็นสุภาพสตรีชื่อคุณกันคุณกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชูรักชูรสสัปดาห์นี้อยู่กับคุณหมอพสุวัฒน์นะครับขอเชิญคุณกันเล่าถึงปัญหาที่คุณกันประสบอยู่ให้คุณหมอฟังได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะดิฉันมีเรื่องจะปรึกษานะคะ
ครับสวัสดีครับ
คือว่าตอนนี้ดิฉันอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ เป็นคนที่มีรูปร่างอ้วนมากหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมค่ะ
อืม
แล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันมีปัญหาในเรื่องของการไม่เป็นประจำเดือนนะคะ มาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วนะคะ แล้วก็
ครับ
เมื่อสักหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เริ่มมีประจำเดือนค่ะ แต่มีลักษณะที่ว่าเป็นเป็นตลอดเวลาเป็นเป็นเดือนเดือนเลยอะค่ะ
อืม
ช่วงแรกๆก็เป็นในระดับที่ปกตินะคะ แต่เป็นกระปิดกระปอยเป็นมาเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อประมาณสักสี่เดือนหลังเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะที่ว่าเป็นมากๆค่ะ เป็นมากถึงขนาดเอ่อดิฉันใช้ผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ ขนาดที่ว่าซึมซับได้มากที่สุดพร้อมกับใส่ผ้าอนามัยแบบแผ่นรองไว้อีกหนึ่งแผ่นนะคะ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นมากแล้วก็เป็นริ่มเลือดที่ก้อนใหญ่มากอะค่ะออกมา
อืม
ตลอดเวลาประมาณสิบห้านาทีนี่ทะลุจากแบบสอดข้างในแล้วก็ลงมาใส่แผ่นข้างล่างจนเต็มแผ่นเลยค่ะ แล้วก็เป็นเยอะมากๆอะนะคะ
อืม
คือตลอดเวลาทั้งวันแล้วก็เป็นช่วงช่วงที่เป็นที่เป็นเป็นริ่มเลือดที่เป็นหนักเนี่ยเป็นเป็นเดือนนะคะ ถึงขนาดว่าเอ่อดิฉันมีลักษณะคือมือสั่นนะคะแล้วก็ถ้าลุกนั่งเร็วๆนี่จะหน้ามืดนะคะ
ครับ โอ้
แล้วก็ได้ไปหาคุณหมอนะคะ เปลี่ยนหมอมาสามท่านแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่ามีอาการของฮอร์โมนแปรปรวนค่ะ แล้วก็ได้สั่งยา คุณหมอท่านแรกสั่งยาอะไรดิฉันจำไม่ได้เป็นเม็ดขาวๆมาก็ก็ไม่หายนะคะ ก็เลยเปลี่ยนหมอ เอ่อตอนนั้นดิฉันมีเหตุจำเป็นที่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ เปลี่ยนหมอ ขอร้องหมอว่ามียาที่จะให้หยุดได้ไหมเพราะดิฉันต้องเดินทาง คุณหมอสั่งยาตัวหนึ่งมา ซึ่งทราบทีหลังว่าเป็นยาเลื่อนประจำเดือนนะคะ ทานแล้วสองสามวันประจำเดือนก็หยุดไปอะนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็พอพอหยุดยาก็เป็นอีกก็เปลี่ยนหมออีกนะคะ ครั้งนี้คุณหมอให้เป็นยาคุมกำเนิดมาค่ะ คุณหมอบอกถ้าทานยาคุมกำเนิดนี้แล้วหมดแผงเนี่ย แล้วก็พอหมดแผงปุ๊บประมาณสามวันรอบเดือนจะมา แล้วก็จะเข้ารอบปกตินะคะ ดิฉันทานได้ประมาณสามสัปดาห์ประจำเดือนก็มาในขณะที่ทานยาอยู่แล้วก็เป็นมากเหมือนเดิมค่ะ เครียดมากอะค่ะ เครียดมากถึงขนาดที่ปรึกษาเพื่อนว่า ฉันอยากตัดมดลูกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะ แล้วมีเพื่อนแนะนำว่าเขาเคยเป็นเหมือนกันเป็นคนอ้วนเหมือนกันเขาบอกว่าเขาขูดมดลูกแล้วหายค่ะ ก็เลยอยากให้คุณหมอแบบลองลองวินิจฉัยดูแล้วก็ขอขอขอรบกวนคุณหมอว่าการขูดมดลูกนี่ช่วยช่วยได้ไหมคะ แล้วต้องรักษายังไงคะ
ผมว่าน่าจะให้กินยาไอเลื่อนประจำเดือนตัวนั้นนะครับ แต่ว่าอาจจะกินเป็นช่วงๆนะครับ
อืม
ค่ะ
กินเป็นช่วงๆนี้กินยังไงครับ
ก็กิน ช่วงๆหมายถึงว่า
หยุดให้มีช่วงมีประจำเดือนบ้าง
หยุดอ่าใช่ ก็คืออาจจะกินจริงๆหลักของการกินยาไอตัวนี้นะครับ คืออย่างรอบรอบนี้นะตอนนี้กำลังกินอยู่เนี่ยนะครับ ก็
ค่ะ
หาช่วงที่เคลียร์งาน นะฮะ
ค่ะ
โดยที่กะช่วงเคลียร์งานก็คือพอหยุดกินยาตัวนี้ไปสักประมาณ สามถึงห้า วันนะฮะประจำเดือนก็จะมา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ หยุดกินยาช่วงนี้ก่อนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็กะว่าประจำเดือนจะมานะครับ
ให้ประจำเดือนมา อืม
ค่ะ
ทีนี้พอประจำเดือนมาปั๊บนะครับก็ให้นับวันแรก
ค่ะ
เป็นวันแรกของวันประจำเดือนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วรอไปถึงวันที่สิบสี่
อือฮึ
สิบสี่สองสัปดาห์
นะฮะ อ่าของแล้วก็เริ่มกินยาตัวนี้ใหม่
เริ่มประจำเดือนเนี่ยนะ
อ่ายาเริ่มประจำเดือนนี้ใหม่กินไปสิบวัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พอครบสิบวันปั๊บก็หยุด ถ้าเกิดตอนนั้นไม่ติดงานนะฮะแต่ถ้าติดงานก็กินต่อไปอีกนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วก็หยุดอย่างเงี้ยฮะกิน
อื ม
อ่า เริ่มพอกินพอวันถึงวันที่สิบสี่ของรอบเดือน
จำเดือน
ค่ะ
เริ่มกินยาไปสิบวันหรืออาจจะนานกว่านั้นนิดหน่อยก็ยังพอคุยกันได้นะสิบวันยี่สิบวันก็ยังโอเคยังหยวนหยวนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้เมนมาเป็นรอบ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ๆซึ่งไอ้วิธีการนี้นะเขาเขาทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการขูดมดลูกโดยใช้ยา
อ่
ขูดอ๋อนี่คือการ
นะครับ
า
ขูดมดลูก
คือเป็นการปรับประจำเดือนนั่นเองนะฮะก็คือเป็นการปรับเป็นรอบๆเพราะว่า
อ๋อ
ค่ะ
ของของของคุณเนี่ยน้ำหนัก เป็นตัวปัญหานะครับ
ร้อยสามสิบ
ค่ะ
ก็คือพอน้ำหนักเยอะขึ้นเนี่ย ระบบของฮอร์โมนมันก็จะมีผลก็คือ การที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยนะก็คือไขมันในร่างกายจะเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศมันก็จะไปปรับเปลี่ยนที่ตรงที่ส่วนที่เป็นไขมันเนี่ยมาทำให้มีปัญหาด้านประจำเดือนอันนี้ได้
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือเรื่องลดน้ำหนักก็ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้ายังทำไม่ได้ก็ใช้เป็นวิธีนี้ส่วนการขูดมดลูกเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำเพื่อจะรักษาอันนี้นะครับส่วน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มากเราจะแนะนำในกรณีคนที่ อายุเยอะแล้วเราคิดว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่เกิดจากมะเร็ง
อืม
นะครับเพราะว่าอันนี้ค่อนข้าง ก็เป็นเป็นการทำผ่าตัดอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งมีอันตรายมีความเสี่ยงแต่ว่าถ้าไม่มั่นใจนะครับมีอีกวิธีหนึ่งที่ที่อาจจะใช้แทนการขูดมดลูกได้นะครับก็คือทำอัลตราซาวด์ดูมดลูก
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนั้นคิดว่าน่าทำกว่า
ค่ะ
ครับ
นะครับการขูดมดลูกผมว่าอย่าดีกว่านะครับ